อย่างแรกนะคะ สัญญาณโรคสมองเสื่อมที่เราเจอกันบ่อยๆเลยนะคะ ก็คือโดยทั่วๆไปเนี่ยที่คนไข้มาหาเราอย่างแรกเลยก็คืออาการหลงลืมนะคะ เจอบ่อยมาก บางทีหรือว่าเอาเงินไปซ่อนไว้ในลิ้นชัก แล้วก็หาไม่เจอ แล้วก็โทษคนใกล้ตัวว่าขโมยเงินไปนะคะ หรือบางทีลืมปิดแก๊สจนหม้อไหม้ ลืมแม้กระทั่งเรื่องว่ากินข้าวไปแล้ว เราก็บอกว่ายังไม่กิน อันที่สองที่เราเจอบ่อยๆเลยก็คือเรื่องของการใช้ภาษา เช่น การเรียกชื่อสิ่งของ เจอบ่อยมากที่เขาไม่สามารถเรียกชื่อสิ่งของที่เขาคุ้นเคยได้ เช่น ปากกา ดินสอ อันนี้เป็นอะไรจริงๆเราไม่ควรจะลืม ถ้าเราเห็นอยู่ในชีวิตประจำวันบ่อยๆ หรือนาฬิกาอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเขาก็จะพูดใช้คำเลี่ยง เช่นไอ้ที่ไว้เขียน ไอ้ที่ไว้ดูเวลา เขาก็จะใช้คำเลี่ยง เพราะว่าเขาคิดไม่ออกว่าคำนั้นน่ะคืออะไร ทำให้การสื่อสารระหว่างคนดูแลกับผู้ป่วยเนี่ยมีความสื่อสารได้ยากขึ้น อีกอันนึงที่เจอบ่อยๆเลยก็คือการสื่อสารในครอบครัว มันก็จะมีปัญหาบ่อยที่ทำให้กระทบกระทั่ง แล้วก็มีผลทางด้านทำให้หงุดหงิดทะเลาะกันภาวะซึมเศร้าเลยก็คือการพูดสื่อสารกันไม่เข้าใจ อันนี้ก็เจอบ่อยค่ะ อย่างเช่น ผู้ป่วยพยายามจะสื่อสารให้ญาติเข้าใจว่าเขาต้องการแบบนี้ แต่บางทีญาติเนี่ยไม่เข้าใจ แล้วก็ทึกทักไปว่าอีกแบบนึง หรือเขาพูดเจตนาดี คนไข้เจตนาดี แต่ว่าพอดีว่าสิ่งที่เขาแสดงออกมาเป็นคำพูดเนี่ย นึกว่าผู้ป่วยไปว่าเขาเนี่ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นก็ทำให้เกิดการทะเลาะกัน หรือถามอย่างตอบอย่าง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นปัญหาที่มีผลกระทบกันในครอบครัวค่อนข้างมาก แล้วก็ทะเลาะกัน ซึ่งอันนี้เองเนี่ยหมอก็ต้องพยายามให้ญาติเข้าใจคนไข้นะคะ ว่าอันนี้คือหนึ่งในอาการที่เขาเป็นอยู่ ถัดไปที่เราเจอได้บ่อยอีกก็คือเรื่องของการหลงทาง หลงทาง หลงทิศหลงทางเงี้ยเราเจอได้บ่อย เป็นบ้านที่ตัวเองอยู่เป็น10 ปี เดินออกไปซื้อของหน้าปากซอย ข้างบ้าน ไปเจอว่ายืนอยู่กลางซอย แล้วเดินหันหน้าหันหลังไม่รู้จะไปทางไหน วิ่งมาบอกลูกที่บ้านบอกว่าคุณแม่กลับบ้านไม่ถูกนะ ซึ่งจริงๆเป็นแค่หน้าปากซอยที่เขาอะเข้าออกอยู่เป็น 10-20 ปีอยู่แล้ว อันเนี้ยก็เจอบ่อย ส่วนสุดท้ายที่เราเจอได้บ่อยคือสับสนวันเวลาสถานที่นะคะ ไม่รู้ว่าที่นี่ที่ไหน อันนี้เป็นที่ที่คุ้นเคย วันนี้เป็นกลางวันกลางคืนนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้ แล้วก็อันนี้เป็นใคร ซึ่งเจอบ่อยๆก็คือว่าจำญาติตัวเองไม่ได้ ซึ่งถ้าอาการเป็นไม่มากอาจจะจำญาติห่างๆไม่ได้ แต่ถ้าอาการเป็นมากขึ้นอาจจะจำญาติที่หรือลูกสาวที่ดูแลอยู่ตลอดไม่ได้ ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าระยะความรุนแรงของโรคสมองเสื่อมเป็นระยะไหน อันนี้ก็เป็นอาการคร่าวๆประมาณ5อย่างที่อยากจะนำเสนอว่าถ้ามีอาการเหล่านี้ค่ะให้ญาติเนี่ยระวังนะคะ แล้วก็รีบพามาพบแพทย์โดยด่วน การใช้อุปกรณ์ทุ่นแรงเนาะ อย่างเช่นเครื่องช่วยจำหรือว่า GPS อะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้สมองไม่ได้ฝึกคิดฝึกจำ มันก็อาจจะมีส่วนต่ออย่างที่บอกค่ะ ปัจจัยหลายอย่างมากในการทำให้เกิดสมองเสื่อม ไม่ใช่แค่เครื่องทุ่นแรงอย่างเดียว อย่างเมื่อกี้ที่บอก การที่เป็นโรคเบาหวานไขมันความดันที่คุมไม่ได้ หรือมียาบางตัวที่ทำให้ความจำแย่ลงเป็นต้น พวกนี้อาจจะมีผลมากกว่าไออุปกรณ์ทุ่นแรงเหล่านี้ด้วยซ้ำ ซึ่งจริงๆอ่ะ ถ้าในผู้ป่วยสมองเสื่อมอะค่ะ ที่เขาเริ่มเป็นอะนะคะ เป็นไปได้เราอยากให้มีกิจกรรมที่ฝึกสมองมากกว่าใช้เครื่องทุ่นแรงสมอง